สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรค่ะ ประจำเดือนตุลาคม 2568 นะ มาเริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุดินก่อนนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Eight of Wands เจ็ดไม้ค่ะ Eight of Pentacles นะคะ 6 เหรียญ 3 ดาบ 2 เหรียญ 5 เหรียญนะคะ Nine of Wands Queen of Wands และ 5 ดาบค่ะ โอเคค่ะ สำหรับ พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้น้องก็บอกเลยว่าที่ผ่านมาคู่ของคุณก็ happy ending กันดีอะค่ะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ได้อย่างสวยงามเนาะแต่ว่ามันก็เหมือนกับ พอคบกันไปดีลกันไปอะค่ะ ปัญหาต่างๆ แนวโน้มความสัมพันธ์มันอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างค่ะ ที่คุณทั้งคู่อาจจะแบบเห็นพ้องไม่ตรงกันหรือว่า ข้อดีข้อเสียที่คุณทั้งคู่ต้องแบบปรับเข้าหากันอยู่อะเขาอาจจะไม่ชอบให้คุณทำแบบนี้ คุณอาจจะไม่ชอบให้เขาทำแบบนี้ แต่ว่าต่างคนก็ต่างยังปรับไม่ได้ในตรงเนี้ย มันยังมีพลังงานขึ้นมาอยู่อะค่ะ แต่มันเป็นก็เหมือนความผูกพันอะระหว่างคนกับเขา ความสัมพันธ์ที่ คบกันมาดีลกันมามันรู้สึกผูกพันรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เพราะว่าพลังงานของ Eight of Pentacles ขึ้นมาเป็นรักแรกพบในหลาย ๆ คู่เป็นรักแรกพบ ในหลาย ๆ คู่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบ คนนี้แหละที่สุดคนนี้แหละที่เข้ามาตอบโจทย์ คนนี้แหละคือใช่ อยากที่จะเปิดตัว อยากที่จะเปิดใจ อยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังค่ะ ก็เหมือนที่ผ่านมาค่ะในหลาย ๆ คู่เนาะอาจพบอาจเจอกับปัญหาในเรื่องของมือที่3รักสามเศร้าหรือว่า มีคู่แข่งเกิดขึ้นในความสัมพันธ์อะค่ะ แต่ในหลาย ๆ คู่ค่ะเป็นเรื่องของการปรับตัวเนาะเป็นเรื่องของ ความไม่เข้าใจในเรื่องบางเรื่องเนาะแล้วมันทำให้โกรธกันมีปัญหากันทะเลาะกันเงียบกันไป ในตรงนี้ค่ะมีการ ยังไงแล้วพลังงานมันตัดกันไม่ขาดยังไงแล้วก็ต้องมีการกลับมาเคลียร์ใจปรับความสัมพันธ์กันเนาะ ก็เป็นช่วงเวลาที่มีปัญหากันได้ง่าย เป็นช่วงเวลาที่บางทีบางครั้งพูดอย่างเข้าใจอีกอย่างแล้วทำให้เป็นประเด็นกัน ในตรงนี้ต้องระมัดระวังค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ชาวธาตุดินรู้สึกถึงความไม่มั่นใจลึกๆอยู่ในใจนะ แต่บางทีบางครั้งอะ ไม่อยากพูดออกมา ไม่กล้าที่จะพูดมันออกมาค่ะ กลัวค่ะ กลัว เขาเรียกอะไรกลัวว่า สิ่งที่คิดจะเป็นสิ่งที่ใช่ในตรงนี้ค่ะบางทีบางครั้งเนาะคิดเยอะคิดมากไปอะค่ะแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่มีอะไรเลยเนาะ พลังงานตอนนี้ก็คือรอความรักจากเขารอความชัดเจนจากเขา หรือรอความมั่นใจจากเขาคนนี้ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของความเปราะบางเนาะ ระมัดระวังเรื่องราวที่จะมีปัญหาประเด็นมีปัญหากันมีประเด็นกันได้ง่ายๆค่ะ แต่ในช่วงเดือนนี้ต้องระมัดระวังเนาะแต่ยังไงแล้วก็ยังถือว่าเขาเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณนะคะ โอเคค่ะเรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Queen of Wands 9ถ้วย 6ถ้วย Death The Hermit 2ถ้วยค่ะ 6เหรียญ Queen of Cup นะคะ 6ดาบค่ะ และ10ดาบ โอเคค่ะพลังงานของเขานะคะในช่วงนี้ก็คือว่า เขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเขาก็ลังเลหัวจิตหัวใจเหมือนกันนะคะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ยิ่งคู่ไหนที่มีปัญหามีประเด็นกันเนาะก็ต้องบอกเลยค่ะในความเงียบตอนนี้หรือในการโกรธกันงอนกันในช่วงนี้มันจะทำให้ทั้งคุณและเขาอะกลับไปทบทวนความสัมพันธ์กลับไปทบทวนความคิดกลับไปทบทวนหัวใจตัวเองค่ะว่ายังพร้อมที่จะมีกันและกันไหมยังพร้อมที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม จริงๆแล้วตัวเขาเองอะค่ะถ้ารักใครเราทุ่มเทนะตัวเขาเองเป็นคนที่ ดูแล take care คนรักดีคนเนี้ยคนคนเนี้ยแต่อาจจะไม่หวานแหววไม่โรแมนติกนะอาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนไม่ตอบโจทย์เหมือนกับว่าไม่หวานแหววไม่โรแมนติกแล้วพอชาวธาตุดินอะค่ะบางทีบางครั้งพลังงานของชาวธาตุดินเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่งๆเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ตรงๆเนาะบางทีบางครั้งคนเหมือนกันมาเจอกัน แล้วแบบมันไม่ได้เปิดใจคุยกันจริงจังอะมันก็ทำให้มีความเข้าใจผิดกันได้ค่ะในตรงนี้นะด้วยพลังงานแล้วอะ แต่ยังไงแล้วค่ะพลังงานของ2ถ้วยของ6เหรียญยังขึ้นมาอยู่เนาะก็ยังถือว่ายังปรับความสัมพันธ์กันได้ยังแบบ เคลียร์ใจกันได้เพราะว่ามันเหมือนกับว่า มันเป็นอะไรที่หลงรักกันอะในความ ในการคบกันครั้งเนี้ยมันแอบปิ๊งแอบชอบแอบมีใจอะค่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่ เหมือนกับยังยอมให้กันอยู่ในหลายๆเรื่องเนาะ แต่ก็ต้องบอกเลยค่ะสำหรับเขาแล้วเนาะในปัญหาในประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะคะอย่างที่ Mika บอกเนาะว่าคนเหมือนกันคนที่แบบว่า มีอะไรเก็บไว้ไม่ค่อยพูดเนี่ยมาเจอกันแล้วบางทีบางครั้งต่างคนต่างคิดนะคะในตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่เปราะบางมากสำหรับเขานะบางทีบางครั้งความเข้าใจผิดมันจะ นำไปสู่ปัญหาที่เหมือนกับว่าเงียบแล้วหายไปเลย อาจจะมีค่ะในคู่ในหลายๆคู่นะอาจจะเจอกับสถานการณ์นี้แบบเขาหายไปเขาเงียบไปบางทีบางครั้งเขาคิดไปเองว่าคุณไม่ต้องการเขาอะเขาก็จะ move on เขาก็จะแบบปลีกตัวออกไปเองเลยค่ะ ในตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นข้อเสียของเขานะก็ต้องระมัดระวังค่ะถ้ามีเรื่องมีประเด็นกันมีปัญหาอะไรกัน Mika ขอแนะนำให้ว่าให้คู่ของชาวธาตุดินอะ คุยกันเคลียร์ใจกันเลยเนาะอย่าให้มันข้ามวัน มันก็เหมือนกับว่า เป็นการปรับเป็นการได้รู้ด้วยว่าต่างคนต่างคิดแบบไหนเนาะมันจะได้ไม่เข้าใจผิดกันอะค่ะเพราะด้วยพลังงานแล้วเขาจะเป็นคนแบบนี้เขาจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูดเก็บความรู้สึก เหมือนจะรักจะชอบยังไงก็เหมือนอาจจะเดาทางไม่ออกอาจจะดูไม่ออกแต่ใจจริงๆแล้วเขารักเขาโอเคกับคุณ เพียงแต่ว่านี่เป็นข้อเสียของเขา นิสัยที่แบบเก็บความรู้สึกขี้เงียบ เหมือนกับว่า ตัดสินใจไปเองคิดไปเองในตรงนี้ค่ะอาจจะเป็นข้อเสียของเขา โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ5ดาบ2ไม้ Queen of Cup 6เหรียญ6ไม้10เหรียญค่ะ King of Cup 3เหรียญ The Hermit และ Page of Swords โอเคค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์คู่ของชาวธาตุดินนะคะก็บอกเลยว่า อาจจะ ยังไม่ราบรื่นแบบ เท่าที่ต้องการเนาะในตรงนี้ค่ะยังมีเขาเรียกยังมีเรื่องที่ต้องปรับกันอยู่ยังมีเรื่องที่ต้องเคลียร์ใจกันอยู่อะค่ะก็มีแบบโกรธกันบ้างนอยกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็รีเทิร์นคืนดีเนาะ ก็มันจะอารมณ์แบบว่ารักๆเลิกๆเนาะในหลายๆคู่ค่ะเจอกับสถานการณ์นี้เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าความไม่เข้าใจกันเพราะว่าความที่แบบ ยังไม่ได้เปิดใจคุยกันแบบจริงจังอะ มีอะไรเก็บไว้ในใจอย่างที่ Mika บอกไปแล้วเนาะมันก็เลยทำให้ยังคงมีอะไรที่คลุมเครืออยู่อะค่ะ ตรงนี้ยังไม่มั่นใจในรักครั้งนี้เหมือนกับว่า ไม่มั่นใจว่าเขารักคุณเต็มร้อยเหมือนที่คุณรักเขาหรือเปล่า กลายเป็นความกังวลใจของชาวธาตุดินนะคะ แต่ก็ยังคงให้โอกาสกันยังคงที่จะสานต่อความสัมพันธ์เนาะ มันเหมือนกับ อะไรที่มันผิดพลาดไป อะไรที่มันมีปัญหากัน move on กันไป กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เคลียร์ใจกันใหม่อะค่ะ พลังงานมันจะเหมือนกับ ต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะคู่ของคุณชาวธาตุดินนะคะ แต่สุดท้ายแล้วถามว่าลงตัวลงเอยไหมลงตัวลงเอยค่ะ แต่มันก็เนี่ยพลังงานของเขายังอยู่เนาะ ความไม่หวานแหววไม่โรแมนติก เป็นคนที่น่าค้นหา เป็นคนที่ จริงจังนะ จริงใจ แต่ก็อาจจะเหมือนกับ ปากหนัก ไม่พูดรัก ไม่บอกรัก ไม่เขาเรียกอะไร มันเหมือนกับว่าดูเหมือนเขาไม่เอาใจใส่ แต่ลึกๆแล้วเขาเป็นห่วงคุณ เขา take care คุณ เหมือนกับว่าถึงเป็นห่วงแต่ก็ไม่แสดงออกอะค่ะ คนคนนี้เนาะ แต่ พลังงานของเขาเป็นคนที่มีความรักมั่นคงนะ เพียงแต่อาจจะเอาใจยากนิดนึง ยังไงแล้วสามเหรียญขึ้นมาค่ะ ความรักความสัมพันธ์มันแบบ สุดท้ายแล้วมันมองไปถึงโอกาสในการสร้างอนาคตร่วมกันแบบจริงจังเนาะ โดยพลังงานขึ้นมาตรงนี้ค่ะ แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องราวที่ เป็นต่างคนต่างยึดมั่นถือมั่นต่างคนต่างเอาแต่ใจตัวเองตรงเนี้ย มันยังมีพลังงานขึ้นมาอยู่ ที่จะทำให้คู่ของคุณมีปัญหากันนะ มันมองว่าเป็นเรื่องของการเปิดใจคุยกัน เป็นเรื่องของการที่จะ พูดความจริงหรือว่า พูดเรื่องที่มันค้างคาใจออกมาเพื่อจะเคลียร์ใจกันตรงเนี้ย มันจะทำให้อุปสรรคปัญหาต่างๆ มันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้โดยเร็วอะค่ะ หรือมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันราบรื่นขึ้นอะนะ พอสุดท้ายแล้ว มันก็ได้เรียนรู้กันได้ปรับความเข้าใจกัน มันจะทำให้ บรรยากาศของความรักมันดีขึ้นนะคะสำหรับคู่ของชาวธาตุดินนะ โอเคค่ะ ยังไงแล้ว Mika ก็ขอเอาใจช่วยคู่ของชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันย์มังกรนะ ก็ขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ และขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ